วันนี้เรามาเป็นพนักงานร้านซูเปอร์มาร์เก็ต นอกจากจะคอยคิดเงินแล้ว ยังต้องดูแลความปลอดภัยร้าน และคอยจัดการลูกค้าสุดเกรียน จะวุ่นวายแค่ไหน ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
ไม่มีคนเลยเหรอเมืองเนี้ย
เออ เออ
แปลกๆ
ไม่ตอนตอนนี้ตอนกลางคืนมันอาจจะดึกมากเขาก็แบบ
อ่าอ่ะเดี๋ยวผมพาทัวร์ร้านก่อนละกันนะก่อนที่เราจะเริ่มงานก็จะมีเอ่ออันนี้
อ่า
smoking นะครับนะมีหลายยี่ห้อเลย
อ่า ใช่แล้วครับผม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ
ฮิตฮิตไซริทอนเออไซริทอนนี่มัน
ไซลิทอน หมากฝรั่งป่ะ
เออมันคือบอกฝรั่ง
โอเคแล้วโซนหนังสือล่ะมีหนังสืออะไรแบบแปลกๆไหม
เออ
ไม่มีเอ็นล่ะ ผู้จัดการครับผมขอซื้อหนังสือก่อนได้ไหมครับ
เอ้ยใจเย็นๆเรามาทำงานเรามาทำงานเรามาทำงาน
อื มอยากจะได้สักสองเล่ม โอเคแล้วก็มีการ์ตูน
เล่ม รู้มือรู้มือเอาเล่มไหนรู้มือเลย
รู้อยู่รู้อยู่นะว่าจะต้องการเล่มไหนอ่ะ
<laughs> อ่าเออ
<laughs> โอเคแล้วก็มีขายร่มโอ้มีที่กดเอ
เอออ๋อโอ้
ที เอ็ม ในนี้เลยถือว่าสะดวกมากเดี๋ยว
มีตุ๊กตา
มีตุ๊กตาขายด้วยครับ
เออน่ารักนะ
ขนมปัง
มีมงมีแมสด้วย
แล้วตรงนี้ล่ะ หืมอะไรอ่ะเป็นพวกชานะทุกคนนะเป็นชากาแฟอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็
คืออะไร อ๋อ โอเค แล้วก็พวกขนม
กรุบกรอบมีคุกกี้แล้วก็เฮ้ยอันนี้มันฝรั่งทอด
อ๋อ รสรสวาซาบิเหรอ
แล้ววาซาบิโอ้โหฉุนหน้าดูเลย
เฮ้ย เออน่าจะเชื่อมจิต
เฮ้ยอันนี้อัลมอนด์เฮ้ยอันนี้คุ้นๆว่ะ
เอออันอันนี้เหมือนเคยกินนะ
<laughs> ใช่ปะ
เอออ่ะอันนี้ก็เหมือนเคยกินเนี่ยอันนี้ปักกี้
สติ๊กเอ้ย
<laughs> ไอเหมือนเลย
พิงเกิลปะเนี่ย
เออใช่ใช่เหมือนจัดอะ
โอเคเหมือนเขาทำเหมือนอยู่นะทุกคนนะ
เฮ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อันนี้น่าจะเป็นพวกอาหารแช่แข็งนะครับเป็นราเมง
ใช่โอ้เขาเขาบอกโนหนึ่งด้วยนะ
คือไม่มีอยู่ยี่ห้อเดียวอันนี้น่าจะเป็นไอติมนะครับ
อ่าคือ <laughs> อ่า
โอเคพวกข้าวเกรียบพวกมันฝรั่งแล้วก็มาม่าด้านล่างเนาะ
เออ เออพวกนี้ก็เคยเห็นอยู่
โอเคตรงนี้จะเป็นโซน
เฮ้ยมีน้ำอันไหนที่เราเคยกินไหม
นี่แหละอันนี้น่าจะเป็นเบียร์นะครับแถวบนเนี่ยซับซัปเปาโร
<laughs> ใช่ใช่ อ๋อที่เขาไว้ข้างบนจะหมายความว่าคือเด็กจะหยิบไม่ถึงไงเหรอ่
ใช
อ๋อ <laughs> ให้พ่อหยิบให้
ข้างล่างก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้น้ำโค้กอะไรแบบนี้มีผลไม้ด้วยโอ้โหซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่ธรรมดานะ
อ๋อ โอเค อ๋อมีพวก อ๋อมีหลายอย่างครับ
ถ้าคุณลูกค้าหิวอาหารแล้วก็มีแบบพร้อมเสิร์ฟเลยอันนี้
อ่าใช่มีแต่อันเดิมอันเดิมอันเดิมไม่ไม่มีเมนูอื่นเลย
มีแซนด์วิช เป็นแบบก๊อปวางก๊อปวางเหมือนกันเป๊ะทุกอัน
อ๋อ <laughs>
ข้าวห่อสาหร่ายโอเคตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่ม
ชาฮะ
ที่มันร้อนนะผมคิดว่า
ร้อนเหรอ
ใช่อ๋อไม่ร้อนหรอกโครโคบู
เออน่าจะเป็นแบบพวกชาพวกกาแฟอะไรอย่างงี้ไหม
โอเค สำรวจร้านแล้วผมพร้อมเริ่มงานแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ลุงหัวเขียวครับผม
โอเค
โอ้ยเขาทำท่าหัวใจให้ด้วยเอ๊ะ
คิมิโนโตะ
แหม เจ๊กอะเอาป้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 าไปไหนแล้ว
แหมไอ้ก็
ป้าเดินไปแล้วอะ
โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนคนเยอะมาก
จริงพี่หัวม่วงโอ๊ยแต่แต่ละคนเขาจะย้อมสีผมโอ๊ยอันนี้พี่ไม่ได้นอนใช่ไหมครับเนี่ยดูตาพี่สิ
สวัสดีครับ เริ่มหนึ่งโอเค ผมพยายาม
เออ
เอ้ย
เออ
ซื้อหลายอย่างจังเลยครับเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เออ
เฮ้ยคนนั้นมันแปลกๆว่ะ
เออดูท่าแปลกๆเอ้ยมีแต่คนทำท่าหัวใจให้เราอะ
ดูดิทุกคนมันมีคนแปลกๆด้วยนะ เฮ้ยเขามอบ
นี่เราเราหล่อขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เราหล่อหรือเราน่ารัก เดี๋ยวผมดูก่อน
โอ้วันนี้พี่พี่พี่หงอกครับวันนี้พี่หงอกครับพี่หงอกมาซื้ออะไรครับ
เอ่อรับ ควิกควิกมาร์ท ทำไมยิ้มอย่างนั้นอ่ะพี่ชาย เฮ้ยทำไมโยนแบบนี้อ่ะ
ตีมาเลย
ตีเหรอ อย่าโยน
นี่ไง
อย่าอะ เราทำผิด
ช่างมัน
โอเค ไม่เป็นไรลูกค้านิสัยแบบนี้เราไม่ต้อนรับอยู่แล้ว
โอ้โอ้พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
อันนี้พี่ทรงโมฮอปใช่ไหมครับ
เฮ้ย มีคนไม่ซื้อของร้านเราด้วยว่ะ
จริงเหรอไอ้ปล่อย
เฮ้ย เข้ามาเดินตากแอร์แล้วก็เดินออกไป
เอออย่างน้อยให้เขามาเดินเข้ามาก็เราก็มีความสุขแล้วให้มันดูให้มันดูวุ่นวายวุ่นวายดีดีกว่ามันไม่มีคนนะ
สวัสดีครับ อ่ะคุณป้ารับอะไรดีครับ โอ้
โอ้ยซื้อเยอะ
ยซื้อซีเรียล
ขอบคุณมากครับ
กินโค้กด้วยเนาะ
โอ้นามาฮิ
นามาฮิ น่าจะเป็นเบียร์
โอเคครับบ๊ายบายครับโอกาสหน้าเชิญหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เฮ้ย มีนักเลงมาอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มาขโมยไอ้นี่มาขโมย
ขโมยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ดูดิมันกินมันกินดูดูมันมันยิ้ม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 
ทำไมไม่ จ่ายตังค์
เดี๋ยวนะมันกินน้ำยาสระผมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ เฮียเฮียเฮียใจเย็นเมื่อกี้ผมจัดการขโมยอยู่
เฮียแป๊บนึงนะเฮีย
โอเค
<laughs>
ไอ้ขโมย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นจิ้ม
ขี้ขโมยมีแต่คนมีแต่คนขี้ขโมย เฮ้ยมีคนมีคนยิ้มอ่ะคืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่บอกนี่บอกนี่บอกมันใช่ปะ
คุยโทรศัพท์บ่
เออ
ห้ามคุยโทรศัพท์เหรอ
เออห้ามคุยเลยสัตว์
ห้ามคุยโทรศัพท์ในร้าน
ออกไปคนข้าง นอกเออนี่ตีลังกาไปเลยสัตว์ตลก
เกรงใจคนอื่น โอ้ ไอ้นี่เขาคุยเสียงดังไง
อ๋อ โอเครบรบกวนเออลูกค้าคนอื่นเนาะ
เออคุยข้างนอกนะครับคุยข้างนอก
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ครับ
เดี๋ยว คุยคนนั้นใส่หน้ากากด้วยอะ
ไม่ใช่มันทำไมอ่ะ เออไม่รู้อ่ะ
ทำไมวะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ
เขาเขาอาจจะแบบแฟชั่นหรือเปล่า
หรือว่าใส่มาเพื่อขโมยของ
ไม่หรือว่าแบบเขาไม่มีแมสแล้วไงเขาไม่มีแมสปิดปากอะไรเงี้ย
ซื้ออะไรครับ
แต่เขาก็จ่ายตังค์เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โยนเหรอ โยนของช้าเหรอ
ช้าเหรอช้าเหรอเอ้า เขาบอก
ผมไม่สน
เขาบอกเราแย่
ผมไม่สนลูกค้าแบบนี้
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ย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 
นี่มาขโมยนี่เขามาขโมย เฮ้ยลุง ลุงเปิดกินแบบนี้ไม่ได้นะลุง
เปิดกินเลย ตังไม่จ่าย
เออไม่มีตังค์หรือไงเอาตีสิรออะไรล่ะ
นี่ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับเจ๊ เมื่อกี้ผมไปปราบขโมยมาครับ
นะครับใช่ครับแถวนี้ขโมยเยอะมากเลยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยดูข้างหลังด้วย ดูข้างหลังด้วย ข้างหลังอ่ะ
ครับปกติปกติ
อย่านะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอเค
อย่าคิดที่จะขโมยร้านนี้
สวัสดีครับพี่หล่อพี่หล่อเหมือนกันครับเนี่ย โอ้ซื้อเยอะ
โอ้โหซื้อเยอะจัด
ซื้อเยอะมาก
โอเคครับ
โอเค
โอ้โห ของไม่หมดเลยร้านนี้ซื้อเท่าไหร่ไม่มีวันหมด
จริง <laughs> เติมของตลอดอัตโนมัติ
เชิญลูกค้าคนต่อไปครับ
ฮะ อุ้ย
แปลกๆอ่ะ เออ รับอะไรดีครับ โอ
<laughs>
้
หน้ากับสวนสูงแบบคน
ไม่ต้องเก๊ก ไม่ต้องเก๊ก
<laughs> เออเหมือนหล่อมากมั้งนี่
หล่อมากมั้ง เออหัวโล้นๆเนี่ย
<laughs>
ยาสระผม
เอาไปทำไม
ซื้อไปเพื่อ ผมไม่มีสักเส้น
เออเอาไปปลูกผมเถอะขอร้อง
เอาไว้สักคิ้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมีคนขโมย ใครวะ ในห้องน้ำเกิดเหตุฉุกเฉิน สูบบุหรี่เหรอพี่หนวด
ทำไมที่นี่เนี่ยมันก็มีป้ายอยู่ว่าห้ามสูบบุหรี่แล้วสูบน่ะดูดูตาดิตาแดงเถือกเลย
แหก แหกตาดูด้วย
เออ
แหก
ไม่มีตาเหรอไมู่มีตาเหรอ
ตาด โอเค โอ้ยพนักงานร้านนี้คนมันน้อยไปเปล่าวะ
นู่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเอ๊ะ
ฮะ
เดี๋ยว ใครอะ
พี่มาทำอะไรครับ
อันนี้พี่ชุดคอสเพลย์เหรอ
อ๋อใช่เขาเขาอาจจะเป็นงานไทยแลนด์เกมโชว์มั้งเฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาทำไมอ่ะไปดูก่อนไปดู
พนักงานเหรอ เอ้า เข้ามางัดอะไรครับ
เฮ้ยตีตีดิตีเออมาทำอะไรมาทำอะไรไม่รู้เรื่องมึนเหรอฮะมึนเหรอ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
มาเต้นถ่าย TikTok อะไรแถวนี้
โอ้ยท่าอะไรของพี่เนี่ยเออ
ลง ขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับลูกคุณลูกค้า
เอ้ยมันคนผมมันยังมีอยู่อ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เสร็จกันนะ
ไอตัวนี้หรือเปล่า ไอตัวนี้หรือเปล่า โอเค
ข้างข้างนอกหรือเปล่าข้างนอกเปล่า
โอเคเป็นไปได้เป็นไปได้
โอเค
ลูกค้ารอแป๊บลูกค้ารอแป๊บ
โอ้เราต้องดูทั้งข้างนอกและข้างในโอ้ยไม่มีสองคนด้วยไปดูไปดูไปดู
ลูกค้ารอแป๊บ เฮ้ย
เฮ้ยมันจุดกองไฟอะไรหน้าร้านนี้ โอ้ย
ทำอะไร
นี่ไงมันหนาวเหรอมันหนาวเหรอฮะ
มันไม่ใช่ที่นะเฮ้ยอยู่ไหน
เขาบอกมันยังมีสองอยู่อะ
นี่เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตีตีมันตีมัน
อะไรอ่ะ อุ้ยทำไมตัวเป็นอย่างนั้นน่ะอุ้ยหนีเข้าร้านหนีเข้าร้านก่อน
ตีไม่ทำไมไม่ตีมันอ่ะ
สู้ได้เหรอตัวใหญ่ขนาดนั้น เฮ้ยมันติดมันติดหรือเปล่า เฮ้ยมันเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยตีมันตีตีบอกให้ตีมันไงตีมันตีมันตีเอ
มันเข้ามา โอเค
อ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ผิดคนไล่หนุ่ม
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> แกไม่รอดแน่
เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เอ้ยแล้วแต่งอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมันวุ่นแหละวุ่นวายแล้วขนาดนั้น
คือ อะไรเนี่ย
เฮ้ยเราเราเราเช็คของภายในร้านก่อนนะ
ไม่รู้ แปลกๆทุบไปก่อนอ๋อถูก ถูกด้วย
ถูกเฉยเฮ้ยมีคนทำท่า Feel the Sun เหรอ
ไป
นี่ไงนี่ไง
นี่ แปลกๆว่ะ
อุ้ย
คนเยอะมากทุกคน
อะไรมันโอ้
โอ้โหเดี๋ยวคิดตังก่อน โยนอีกแล้วไอเวนนี่โยนอีกแล้วโอเคโอเค
โอโอเคอะไรโอเคอะไร
โอเค
อุ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาโอ้โหมันยังไม่มันยังมีคนแบบไม่ดีเหรอ
มา
ไปดูไปดูตู้เซฟดิไปดูตู้เซฟดิ
โอเค ข้างนอกผมว่าเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนนะทุกคน มีใครทำอะไรแปลกๆอีกเปล่า
เฮ้ย
หลับ
นอน มานอนเลยตรงนี้ นอนเลยตรงนี้
<laughs> คือสวรรค์ไปซะ
เออ
เฮ้ยพ่นสีสเปรย์เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยพ่นสีทำไมอ่ะ นี่ไงนี่ไง
นี่ โอเค
นี่ไง
เฮ้ยยังมีอยู่อีกอ่ะอันนี้ขึ้นได้ป่าวะ
ไปไปไปดูรอบร้านดิ
ไปดูได้ป่าวะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปไปเดินเดินไปดูฝั่งนู้นอ้อมอ้อมไปดูอ้อมไป
โอ้โหทุกคนนอกจากต้องคิดตังค์แล้วนะครับเรายังต้องคอยจัดการโอ้ยังไม่เลิกอีกเหรอ
จริง โอ้ ยังยังมันมันหนามันร้อนแน่ไอ้มันหนาวไง มันหนาวยังไง
นี่แน่ โอ้ย
เฮ้ย วุ่นนะวุ่นนะเฮ้ย
เอ้ย เอ็งถือไม้ไปไหนเฮ้ยเอ็งจะบวกกับพี่เหรอน้อง
มาดิ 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 มา
ไหนใครที่มันทำอะไรให้เดือดร้อนร้านเรา เงินเราลดลงเรื่อยๆเลยนะเหมือนกับว่าถ้าเราไม่รีบจัดการนะครับทุกคน
เออโห ยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย
ลุงเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยลุงทุบร้านทำไม
ลง เฮ้ยไปตีมันดิลงทุบทำไม ทุบทำไม
โอ้ยโทรบอกผู้จัดการดิ
เออ ทุบทำไมอะลง
ร้านพังแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ย มันมีสองคน โอ้ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกค้าลูกค้ารอ
ครับครับลูกค้า
ลูกค้ารอด้วย โอ้ยมีคนมาเต้นอะไรตรงนั้นอะ
โอ้ย เพย์เบสบอล
ไม่ใช่ที่เล่นเบสบอลคร
นี่ไง นี่ไง
ับ โอเคโอเคครับลูกค้าลูกค้าลูกค้า
รอรอสักครู่นะครับรอสักครู่
ยังมี เฮ้ยเฮ้ยมีคน
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันกินไอ้นี่มันกิน
แอบกินเหรอ
ป้าป้า ป้าอย่า ป้าอย่า อร่อยนักไงฮะ กลับไปกินที่บ้านนะครับ
แอบกินแอบกินไม่ได้นะครับต้องจ่ายตังค์ก่อนเฮ้ยมีรถมา มีรถมาว่ะรถตู้
เก็บเอ้ยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ใคร ใครผู้จัดการเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตีมันดิ ตีมัน
ไม่ใช่เหรอ
ใครก็ไม่รู้ มาทำส่งเป็นพนักงานเฉย
เนียนเหรอ
เนียนเฉยอะ
เนียนเฉยเลยโอเค
มีอย่างหนึ่งอยู่อยู่ตรงนู้นแบบ ตรงนู้นแบบหน้าหน้าเคียบๆแบบ
โอเคเดี๋ยวไปดูก่อน ฮึ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้
เฮ้ย
รถชนร้าน
ตีมันดิตี โอ้อะไรเนี่ยโอ้
ลงมา
นี่ระเบิดไปเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ร้านพังแล้วลุงเป็นใครเนี่ย
เอ้ยเขามาปักธงทำไม
เฮ้ ย
I put up fucking flag
นี่ โอ้ยผมไม่ไหวแล้วร้านเนี้ย
ร้านนี้มันอะไรก็ไม่รู้อะ
มันไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ตปกติแล้วนะ
จริง โอ้ยผมลาออกทันไหมเนี่ย ดูดิอะไรมันกระจุยกระจายหมดเลยอะ
ฮึบ เดี๋ยว ใครทำอะไรวะ นู่นมีคนแบกอะไรมา
เฮ้ย
เฮ้ยผมจะดูอะไรก่อนดี
เฮ็ด ฮะ
เพนกวิน กับคนแบกเปียโนเหรอ พี่แบกไปไหนอะ
ตีตีตีเลยตีไอ้ไม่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 หมายถึงไอ้ตีตีไอ้ที่ถือเปียโนเนี่ย
เอาไปตีเขาทำไมอะ
อ้าวโอ๊ยเสียหนึ่งพันเลยเหรอแล้วเขามาทำไมอ่ะ
เขาอาจจะมาซื้อของ
เฮ้ยนี่ไอ้ไอ้นี่เปล่าไอ้นี่เปล่านี่เปล่า หรือไม่ใช่
ทำอะไรอะ นี่แน
เอ่ อ
โอ้ยทุกคนตอนนี้ร้านเราวุ่นวายมาก
จริง
วุ่นวายรีบคิดตังค์
อุ้ย
ฮึบ
อุ้ย โอ้
ไป
ยถ้าถ้าใครได้ได้ของนี่ถือว่าโชคดีนะ
โอเค
<laughs> ใครซื้อของจากที่นี่แล้วออกไปอย่างปลอดภัยนี่คือดีนะ
แล้ว เพนกวินไปไหนวะ
อยู่นั่นอ่ะ
โอเคเพนกวินกำลังมา รับอะไรดีครับคุณเพนกวิน คุณเพนกวินอยากกินอะไรครับบอกผม
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นู้นมันแอบกินไอ้นู้นมันแอบกินเปล่า
แอบกินเหรอ ยา
พี่ยิ้มแป้นพี่แป้นพี่แป้น
นี่ แอบกินชาเขียวอ่ะทุกคน โอเค
เฮ้ย
คิดเงินต่อ
มันอะไรเยอะแยะน่ะ
เพนกวินเดินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่อ่ะ
จริงน่ารักอยู่นะ
โอ้ยลุงเดินโคตรนานเฮ้ยมีคนสูบบุหรี่
เออเอ้ยเอ้ยไปตีมันไปตีมัน
มา เขาเขียนอยู่เขาเขียนอยู่
เก่านักหรอเก่านักหรอ ห้ามสูบบุหรี่
ไม่เคยฟังเลย
นี่ไง นี่ไงคอหักไปดิ
รอก่อนรอก่อนโหดูลุงดิ
โอ้ยเดินช้าช้า
ลุงเดินโคตรช้า
กว่าจะกว่าจะจ่ายกว่าจะเอามาคิดเงินนี่ <laughs> โอ้โห
สงสารลุงว่ะไป
เออไปเอ้าเจ็ดร้อยเอ้าได้เฉยงงมาก
เกิดใหม่ สงสารไงเลยให้ไปเกิดใหม่ซะ
<laughs>
ลุงข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนฮะ
เดี๋ยว ทำอะไร
ทำอาหาร
ทำตรงนี้ไม่ได้นะครับ
เขาบอกจะมาทำ ข้าวผัดเมื่อกี้เขาบอกเขาจะทำข้าวผัดเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรแถวนี้นี่มันล็อกเกอร์ของร้านผมนะครับ
เออนี่มันของพนักงานโดยเฉพาะนะครับคุณมาทำอะไร
นี่แน่
ไปไปดูปะ
โอ้ยวุ่นเหลือเกินทุกคน สวัสดีครับ บนอะไรอีกเจ๊ เคลี้ยงเลยเหรอ
ตีมันดิ
เ
ตีไอ้นี่ไง
ฮ้ยใครมันเข้ามาจากข้างหลังร้านเราวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ซุปเปอร์ฮีโร่
ใครอะ
เขาบอกว่าเขาเขาเขาได้ยินคนไม่คนไม่ดีอ่ะเขาก็เลยมาที่นี่
มาช่วยเหรอ
เออ
ไม่ต้องโอ้โหแล้วร้านผมเป็นรู
โอ๊ย นี่นี่ไง นี่ไงซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
ไม่ต้องยุ่ง
นี่ไง
นี่
นี่ไง
อีกตัวหนึ่งหลายเรื่องหลายราวดูร้านเราดิทุกคน
เออโหยิ่งเยะเยะเอ้ยลิงเละเอ้ย
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ลิงเละอะไรไม่รู้
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อด้านหลังเหรอ
อ๋อ
โอเคมีใครอะไรอีกวะ
เฮ้ย มาโชว์กายกรรมอะไรตรงนี้
เดี๋ยวหวดให้
นี่ไงตีเป้า ตีเป้าเลย
ตีไข่แตกเลยครับ มีอะไรอีกอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะดูท่า
นอนอ่านหนังสือ
ดูท่านอนตีมันเลย
นอนอ่านหนังสือสบายใจเลย
โขกไปทีโขกไปทีอุ้ยดูท่ามันลอยลอยติดเพดาน
โอ้ยแต่ละคน อะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว
โอ้ย แยกประสาทไม่ออกละ
เคลียร์ลูกค้าก่อน ขออนุญาต
เคลียร์เคลียร์ลูกค้า
ขออนุญาตเคลียร์ลูกค้าก่อนโอเค
นี่คือวิธีเคลียร์ลูกค้า
ไม่มีคนละ
สไตล์ร้านเรา
ซื้ออะไรพ่อหนุ่ม ผมนี่เรียบแป้เลยนะ โอเคมา
มีใครอยู่ในร้านตรงนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยแปลกๆว่ะ ตอนนี้ตอนนี้มีคนเหมือนคนแอบอยู่หนึ่งคนทุกคน
ใช่ใครเอ่ยเนาะ
ไหนอะแถวนี้ป่ะ มีป่ะวะไม่มี
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยโจรเฮ้ยมาถือมีดมา
มันนี่แกจะเอาเงินกับฉันเหรอ
เงิน นี่
เฮ้ยใจเย็นน้องชายฉันให้โอกาสแก
ตีตี
กลับไปซะ
มันไม่ให้ตีมาเลยนี่ไง
อืม
นี่ไงเขาบอกเราแข็งแกร่ง
โหลูกค้าเยอะจัดโอเคช่วงนี้ช่วงฟาร์มเงินทุกคน เชิญครับเชิญครับ เชิญครับอุ้ยเขามายืนเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ย
ตีมันนะตีมันดิ
พอมันมาปุ๊บ
ไฟดับอ่ะ
ไฟดับเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขอคิดตังค์ก่อน ขอคิดตังค์ก่อนนะ
<laughs> การทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ผีค่อยหลอกคิดตังค์ลูกค้าก่อน
ใช่ใช่ใช่
แป๊บหนึ่ง
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว <laughs> ไม่น่ากลัวเลยไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ใจเย็นมันมาแต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลอกบู อันนี้คือคือหลอกเหรอ
อ่ะน่ากลัวมากมั้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยหลอกเดี๋ยวค่อยหลอกแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคิดตังค์ลูกค้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหลอกเดี๋ยวให้หลอกลูกค้าจะหมดละ อึ๊บ โอเคครับเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวผมจะไปให้ผีหลอกก่อนนะเจ๊ โอเค โอเคใจเย็นนะอุ้ยยิงไม่ถูกเลยผีจะหลอกเอา
เออ
โอเคไปเกิดใหม่ซะนะ
บู ไป
เดี๋ยวทำบุญตักบาตรไปให้
นี่ไง
ไปซะ
ว่าฉันเป็นผีนะ
ผีแล้วไงจะโดนไม้ตีอ่ะ
<laughs> เงี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
นี่มันบรอกโคลี่บรอกโคลี่บรอกโคลี่
ฉันฉันปลูกต้นบรอกโคลี่เหรอ
แล้วทำไมมันขึ้นที่หัวด้วยล่ะ
เออเอ้า
เอ้า ใครอ่ะ
ตีผิดคน
เอ้า
แต่ก็ถูกเฉย
ตีสอง ไม่รู้ว่าใครมาแปลกๆผมตีหมดอะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ขึ้นไปทำอะไรมันตรงนั้น
ลงมา
ง่วงเหรอ
ลงมา
ทำไมไม่กลับไปนอนที่บ้าน
โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวคิดตังค์ให้พี่คนนี้ก่อนสุดหล่อ
แล้วก็ใส่สแกนครับ
ไปครับ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
hardcore มากร้านนี้
โอเคเดี๋ยวผมจะรีบผมต้องไปสแกนต่อไปดูก่อน เฮ้ย มีสองคนว่ะ
คนที่เขามาทำอะไรอ่ะ
ทีละคนนะ
ฮะ
ออกกำลังกายเหรอ
แล้วมาออกทำไมตรงนี้อ่ะพี่
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ที่เด้อ
ไม่ใช่ที่ โอเคมีคนหนึ่งทุกคน อะไรอ่ะ
ตีตีตีไม่รู้ตีไปก่อน
ว้าวอะไรอ่ะ เดี๋ยวตีคนนี้ก่อน ไม่ใช่มันออกกำลังกายตรงนี้
ลูกข่างเหรอเป็นลูกข่างเหรอหมุนเป็นลูกข่างเลย
หมุนติ้วเลยอ่ะว้าวว้าวใครมันว้าวอะไรอยู่ในร้านเราวะ
ไปดูดิไปดูดิ เฮ้ยตีตีมันไอ้นี่ไม่ไม่ปกเอ้ย
เฮ้ยมันวิ่งเลยว่ะ คือต้องต้องต้องเหมือนต้องดักตีนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวดักตีดักตีทุกคน มันวิ่งเร็วเราวิ่งตามไม่ทันอ่ะ
คนวิ่งคนจริงคนเซตมา
มา
วิ่งมามาวิ่งมา วิ่งมา
มา
มา
ฮึบ
ไปเออ
<laughs> วิ่งเร็วดีนัก
สแกน
มีอีกไหม โอ้โหลูกค้าคิวยาวเลย
เคลียร์ลูกค้าก่อนไหม
เดี๋ยวมีคนแอบกินของ นี่ไง โอเค
เออ
ใจเย็นนะครับลูกค้าลูกค้าใจเย็นนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงไปแช่ทำไมมันไม่ใช่อ่างออนเซ็นน่ะ
พี่ ไม่ใช่อ่างออนเซ็นนะพี่ร้อน แล้วดูไอ้ตัวข้างนอกดิ
เยอะเยอะอีก
ท่าอะไรเนี่ย
<laughs> อย่างเงี้ย
เออ ท่าอะไรเต้นท่าอะไร
อารมณ์เจาะเกินอารมณ์เจาะจัด
นี่แหละ
เฮ้ยมันยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยไอ้ตรงนู้นไปทีไอ้ตรงนู้นเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรวะ
แล้วมันเบลอไว้อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยชูนิ้วกลาง
ชูนิ้วกลาง
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยเก่าเกิน
ไปไปดูฝั่งไหนนะ
ดูข้างหลังเมื่อกี้เห็นมีคนเต้น
ใช่ใช่
free running อยู่เหรอ
ตีตี ตีลังกาตีลังกา โอ้เยอะเอ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่มีที่ฝึกที่อื่นหรือไง
เท่มากไง
ไหนโอ้โห
เขาบอกที่ที่ดีที่จะฝึกฝึกอะไรนี่ไง
นี่ ไปฝึกที่อื่นนะครับ
สแกน เฮ้ยนี่เนี่ยไอ้นี่แหละ
นี่แหละ
เฮ้ย
เดี๋ยว
กินดินเหรอ
ฮะ อร่อยไหมอ่ะ
ตีตีตีเลยตีเออ
นี่
อุ้ยอุ้ยตีลังกาสแกนอีกสแกนอีก
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ใช่
เฮ้ย
มันไม่ใช่ที่นอนนะ
เฮ้ยไอ้นี่มันที่แช่ไอติม
ออกมา
อันนี้ไม่ใช่ตีแช่แข็งเลย
โอ้ยแต่ละคนไอ้นี่อีก ไอ้นี่อีก หลับ
หลับหลับนี่ไงหลับ
แอบหลับในเซเว่นเหรอ
ใครอีกใครอีก
แล้วทุบตู้ร้านผมทำไม
ไปนี่ไงทุบหน้าพี่เลยไหมล่ะ
เปิดไม่เป็นหรือเปล่าเลยทุบอ่ะไอ้นี่พ่นพ่นอีกแล้ว
นี่ไง
นี่แน่
นี่ไง
พ่นสีสเปรย์เหรอ โอเคต้องคิดตังค์ให้ลูกค้าก่อนด้วยนะครับทุกคนนะ
ตรงไหนไหม โอ้เยอะมากอ่ะ
เร็ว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  ฮึบอย่าแซงคิวเจ๊
เฮ้ย
เจ๊
เจ๊
มาเต้นเลอะไรนะอะไรนะเมลอนเหรอ
ไม่เอา
โอ้
หวาตาว่ะ
เจ๊ไปที่อื่น ไปเต้นที่อื่น
เจ๊เต้น cover เพลงอะไรครับเนี่ย
เอ้ยไป
ไม่เอา
อุ้ยถ้าเต้นเจ๊แล้วฝันร้ายเลยอะ
เออ
ใครมันเข้าไปอยู่ในตู้
ป้า ทำอะไรอ่ะ
ป้าครับ มันไม่ใช่ที่นอนมันไม่ใช่ที่นอนเฮ้ยอันนี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ไง น้ำไม่เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไง
อืม
นี่ไง
เหมือนจะมาปล้นตู้ เอ ที เอ็ม นะ
จริง
ใจเย็นใจเย็นมาแล้ว <laughs> ลูกค้ารอแป๊บครับ
ใครจุดพลุ เฮ้ย
เฮ้ย มันใช่ที่ไหมเนี่ย จะมาจุดพลุอะไรตรงนี้ลุง
มันสวยแต่ที่นี่มันไม่ใช่ที่จุดพลุ
ไป โอ้ยวะจังวะโก
ว่าฉังว่าโก้เลยไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เคลียร์ไอ้คนที่แอบมากินดินก่อนสงสัยมันอร่อยมั้งเนี่ย
นี่ไงตีตีลังกาไปเลย
ตีกันไม่กินกันไม่หยุดเลยอะ
โอ้ยนู่นนู่นนู่นมีคนนั่งมีคนนั่งมีคนนั่ง
โอเค ไม่มีบ้านอยู่เหรอ
เออ
มาแอบมาหลับอะไรแถวนี้ I feel at home อ๋อมุมนี้บอกเขาบอก
นี่ไง
เหมือนอยู่บ้านเขา
แต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านคุณไงครับ
โอเคทุกคนใจเย็นนะ
ที่นี่คือ
เคลียร์ก่อน
ร้านเอกทเวล
เคลียร์ลูกค้าก่อน นี่อ่ะไป
ขอขออนุญาตเคลียร์ลูกค้าครับ
เคลียร์ก่อนครับ
แล้วทำไมบางครั้งคุณเคลียร์บางครั้งคุณไม่เคลียร์
แล้วแต่
<laughs> แต่เอา
แล้วแต่ความร้อนเงิน ถ้าร้อนเงินมากๆก็ไม่เคลียร์ โอเค เชิญครับ
เอ้ย
มาอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ทำอะไรอ่ะ Look at me นี่ไง
Look at me อะไรครับพี่ชาย
อ๋อของขายของ
อ๋อ กดผิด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 
โทษโทษโทษทีพี่ชายโทษทีพี่ชาย
จะไปหวดเขาซะละ
<laughs> พี่ชายบอกผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เข้ามาได้เลยครับ
เอาเลยครับเจ๊ โอเคคิดตัง คิดตังคิดตัง ฮึบเชิญครับผม
มันกดคลิกค้างเลยไหม
ไม่ได้ต้องเล็งให้ถูกด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นู่นไอ้นู่นมา
ใครทำอะไรอีกอ่ะ
นึง สแกนก่อน
เฮ้ยเนี่ย
เออ เฮ้ยนี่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 
อีกแล้ว
มามาอะไรที่
ออกกำลังกาย
นี่อ่ะ
ยืดเส้นยืดสายเหรอ ดูหน่อยสิทุบตู้อีกแล้ว
เฮ้ย อุ้ยแล้วเหรอ
นี่แน่
นี่ไง นี่ไง
วาจาวาโก
ว่าจะว่าโกอีโต้บึ้มบึ้มเลยไหมล่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน มีใครอีกป่าแปลกๆมันมีตัวไอ้นั่นอีกแล้ว
เฮ้ย
free running อีกแล้วทุกคน
เออ
ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
ใช่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
นี
นี่ไง
่ตีหัวเข่าแตกไป
<laughs>
เอาอีกแล้ว
เอาละ
ชูนิ้วอีกแล้ว
นี่
ไอ้พวกนี้นี่
ตีตีเป้าเลยไหมนี่ไงพี่แก่พี่แก่
เออ อันนี้เดินแปลกๆย่องย่อง โอ้ย
ฮะ มันคือท่าอะไรอ่ะ
เต้นท่าอะไรแปลกๆ
เออ
ไปผมไม่ขายแล้ว
เอออารมณ์ร้อนเหนื่อยอะ
ไปไป ไป
<laughs> ทอนนะ
มา ขี้เกียจละจะลาออกแล้วพรุ่งนี้ เอาไปคนละอัน
<laughs> เออ คนละตุ้มนะจ๊ะนี่ไง
มา โอเค
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
ตีหัวเลยไม่ให้มันกระเด็นอ่ะ
นี่แน่
แล้วก็มีไอ้ตรงห้องน้ำในห้องน้ำในห้องน้ำ
วุ่นมากเลยทุกคน โจรมาอีกแล้วว่ะ
ในห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
นี่ไอ้บล็อกโคลี่
อ๋อ นี่ไง
โอเคตีไป
โอ้ยเยอะเนาะ
โจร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 
ตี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 มันเอ้ยไม่โดน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตีข้างหลังแล้วกัน
นี่ไง
นี่แน่ อุ้ยมันเริ่มเยอะ อีกแล้ว
เฮ้ยตีตีตัวเนี้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อยากลาออกแล้ว
สู้ๆใกล้จบแล้วพ่อ
อยากลาออกจากที่นี่แล้ว
เฮ้ยมีคนทุบตู้
ทุบอีก
ไม่ไงทุบหน้าเลย
นี่แน่ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วไปออกไปไม่ต้องมาซื้อ
นี่ไง
ตอนนี้อ่ะไม่ต้องมาซื้อแล้ว
สแกนดิ โอ้สูบบุหรี่ โอ้ย
เยอะมากทุกคน
มีปืนไหม
เออ
<laughs> ไม่ไหวละ
ผมไม่สน ตอนนี้ผมไม่สนแล้วใครเป็นใคร นี่ ตีหมด
<laughs>
ใครที่เดินผ่านแถวนี้ ไม่เอาไว้สักตัว
นี
นี่
่
ใครอีก
<laughs> หัวร้อนแล้ว
มา ออกไป
ในห้องนี้มีนะห้องนี้มีปะ
ห้องนี้เหรอหรือข้างนอก ห้องนี้ไม่มี
ห้องน้ำอ่ะ
นี่ไง
โอ้ย
เอ
นี่ไง
อ ตีหมดไม่สนลูกใคร
ตีหมดไม่สลดตีอีก <laughs>
มาอีกก็ตีอีกครับผม
เฮ้ย มีแต่คนมาทำอะไรเพี้ยนเพี้ยน
ผมโดนก่อกวนแล้วตอนเนี้ย
นี่ไง
ถ่ายรูป
นี่ไง
โอ้ย ลุง
นี่ไง
โอ้ย
ใกล้แล้ว
เอ้ยตีผิดอันนี้ผู้จัดการปะเนี่ย
อ้าวมันตีได้ตีได้ตีได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไม่มีคนไอตัววิ่งด้วยอ่ะ เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว
เออ ไม่ไหวแล้วเว้ย ร้านเนี้ย
<laughs> จริง
ลาออกดีกว่า
นี่ไง ยังไม่หมดอีกเหรอ
อย่างนี้ต้องลาออกแล้วพรุ่งนี้ยื่นใบลาออกเลย
จริงไม่ไหว
ใครเดินผ่านผมผมตีหมดนะไปร้านอื่นมั่งไป
นี่ไง นี่ไง
ทำอะไรอีก
โอ้ยทำอะไรนี่ไง
ออก
โอ้ย
มา มาเดิน เดี๋ยวก่อน ไป
นี่ไง
ต่อคิวมาเลยไม่ขายแล้วเว้ย
ไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้วไป
เอ้ยแต่ทำไมอันนี้เราเราตีแล้วได้ได้อันเนี้ย
หรือว่าเขาเขามาป่วนเราหมดเลยเปล่า
น่ะตีแล้วได้ เออ
เออ อันนี้ตัวไอหุ่นยนต์นี่ นี่แน่ เออ
ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่น
ผมตีหมดตอนนี้ผมไม่สนใครแล้ว
นี่ไงนี่ไง
อยู่ไหนอีก
มีอีกไหมไปดูในร้านดิ
เคลียร์หมดทุกคน
โอ้
โอ้
มาดิ
มาดิมาดิ
โอ้ย
ผู้จัดการมา แล้วบอกกับเราว่า sorry ขอโทษอะไร ฉันรู้ว่าอะไร
ว่ามันเป็นแบบวันที่แบบ <laughs> เออวันที่หนักหน่วง
หนักหน่วงเหรอ มีคำพูดอะไรอื่นไหมครับ
<laughs>
คุณรู้ไหมว่าผมต้องเจออะไรบ้างวันวันหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ย ร้อยวันพันเหตุการณ์หนึ่งวันพันเหตุการณ์
จริง <laughs> หลาน
ผมลาออก
ใช่ผมจะลาออกแล้ว
ผมลาออกแล้ว
ผมไม่ไหวแล้ว
หาคนมาทำแทนผมได้เลย
ใช่ครับ ให้ไอ้แล้วไอ้คนแรกใช่ไหมตอนที่เรามาฝึกงานแล้วไอ้คนผู้ผู้หญิงว่าเขาทนได้ยังไง
คือของตุนง่วง
จริง
<laughs> ยิ้มหวานด้วย
<laughs> ยิ้มแฉ่งเลยอุ้ยตั้งแต่จะมืดแล้วตอนนี้กำลังจะฟ้ากำลังจะสางอ่ะ ขำอะไรมันเรื่องน่าขำตีตีตีเลย
ไปซะ
ไม่ไง
นี่
ขึ้นสวรรค์ไปซะ
โอ้ โอ้
โอ้
หลานระเบิดเลยโอเคทุกคนเราไม่ต้องมาขายของที่นี่อีกต่อไปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
ใช่แล้ว เอ้ยมีเพลงด้วย